ไม่ได้ไปกินเขาเลย
ครับ เหลือแค่นี้นะครับ จะเสร็จแล้วครับ โทรหาป้าปานะครับเกาหลีด่วนนะครับ <laughs> จะเสร็จแล้วนะครับ คือประกอบนี่เสร็จคือถมก็คือจบแล้วครับ พี่น้อง ผมก็ตามทันทีครับ จวดทันทีเลยน้ำพุ่งจากเลยนะครับ บรรยากาศย่ามมื้อเช้าครับพี่น้องนะครับ งานโรงงานบ่มีนะครับ เปิดงานมื้อแรก เลยได้จะไปเฮ็ดงานก่อสร้างนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะครับมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วนะครับ จักไปเฮ็ดงานหยังนะครับ แต่ว่าไปก่อสร้างนะครับ ไปเฮ็ดเกี่ยวกับคลองหรือกับถนนสักอย่างหนึ่งนะครับมื้อนี้ โรงงานบ่ได้ไปนะครับ มานั่งรอเฒ่าแก่อยู่ กับน้องคนอีกคนนึงนะครับ <laughs> จักสิเป็นจังไดงานนะครับถ้ามีโอกาสผมก็สิถ่ายเบิ่งนะครับ สิลงทอบ่มื้อนี้หรือจังได <laughs> นะครับ มื้อนี้ครับมื้อนี้มาเฮ็ดงานเป็น โฟร์แมนครับโฟร์แมน <laughs> โฟร์แมนนะครับ คุ้มงานรถแมคโครนะครับ <laughs> โอ้โหตักขึ้นบอก
แกขุดไม่ถึงที่
อ๋อไม่ถึงขอบมันไม่ถึงเหลี่ยมมัน
เดี๋ยวไม่กูค่อยเอาไว้ ปวดตีไม่เข้า
เอ้ย อยากทำงานครับอยากทำงานบ่ได้ทำงานนะ
รอไม่โคอย่างนี้ไม่ไหว
รอแมคโครอย่างเดียวเดี๋ยวเขาไม่จ่ายตังค์นะครับ ยืนถือพัวนะครับขั้นบ่ถือก็คือบ่เฮ็ดงานนะครับ <laughs> ต้องถือพัวไว้
<laughs> เดี๋ยวเขาไม่จ่ายตังค์
เดี๋ยวเขาไม่จ่ายตังค์ เสียงนิ่มมากนะครับ คนใส่เป็นของนะครับ เป็นรถขุดของยันมานะครับ VO 55นะครับ เสียงนิ่มครับ ขนาดรถยังแบบว่าน่าจะใช้งานมาโดนเติบแล้วนะครับพี่น้อง มองว่าเฮ็ดงานเนี่ยก็มาไกลอยู่นะครับนั่งรถประมาณ40 นาทีนะครับ ไกลเติบนะครับ นั่งรถมาทั่วสิมาฮอดนะครับ
했을 때 한 명 올라오고 그대로
괜찮아요, 괜찮아요.
응.
เปลี่ยนกัน ครับมานะครับมาลือท่อนะครับท่อประปาแตกนะครับพี่น้อง นะครับ
냅둬.
ท่อประปาแตกนะครับ เอาขึ้นไปแล้วนะครับท่อนหนึ่ง
좀 이따가.
เอาขึ้นไปแล้วนะครับท่อนหนึ่ง งานกันสบายครับพี่น้องนะครับ ตาใส่รถแมคโครอย่างเดียวนะครับเฮ็ด ใส่รถแมคโครอย่างเดียวนะครับ
싹 긁으면 그때서 살살. 포크레인 위에까지 싹 긁을 거야.
รถแมคโครขวดคักๆเลยนะครับจังสีนั่นนะครับ จังให้คนเอาขวดนะครับ ขวดมาก
연결.
ท่อน้ำนะครับท่อน้ำเพิ่นสิว่างไว้สองท่อนะครับ ว่างไว้สองท่อน่าจะสำรองนะครับนี่ครับท่อหนึ่งนะครับแต่ว่าท่อนี้แตกจะได้เปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้เป็นท่อน้อยนะครับตัวนี้เป็นท่อน้อยนั่นเป็นน้ำประปานะครับน้ำประปา นั่นสบายสบายครับพี่น้อง นะครับแต่อาจจะเปื้อนนิดนึงนะครับ แต่ก็มีบางครั้งนะครับต้องลงน้ำลองน้ำเสียนะครับเขาว่า เห็นไหมครับ เพิ่นว่าผู้หนึงขึ้นไปยืนตรงเทิงก็ได้ครับเปลี่ยนกันเอาท่านเพิ่นว่า <laughs> วัยรุ่นนะครับวัยรุ่น จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาเฮ็ดงาน ท่อหลายนะครับผมไปเอาท่อมื้อเช้านะครับขับรถไปเอาท่อครับน้องนะครับท่อหลายแสดงว่างานอยู่นี่สิยาวเติบนะครับ แต่ว่าผมบ่มั่นใจนะครับว่ามื้ออื่นผมจะได้มาบ่หรือผมจะต้องไปโรงงานเก่านะครับเพราะว่ามื้อนี้โรงงานเก่าบ่ท่านเปิดก็เอาแต่ผู้หญิงนะครับผู้ชายงานผู้ชายยังบ่ทันเข้า นะครับ นี่ครับ หน้างานก็ได้ มาเลยครับเด้อ นะครับ ใครอยากเป็นลูกน้องรับจ้างผู้รับเหมา โอ้ย วิวก็ดีครับข้างมองเฮ็ดงาน มักแอปเปิลพี่น้องเสียมเบิ่งบ่เหือจักลูกสองลูกบ่
ที่ทำแก่ว่า
โอ้ยบ่กล้าล่ะครับบ่กล้า ต่อแก้ว่ากินอยู่แล้วต่อแก้มันเจ้าของสวนเนาะ นะครับ ตัดออกแล้วครับท่อน
นี้มาต่อไว้
ฮะ
ไปยังแค่
ขอต่อมัน นะครับ หลังจาก ล่อรถแมคโครขุดดินอยู่นะครับ เพิ่นกะบอกให้นั่งทานะครับเพราะว่าขุดนี่คือบ่ได้ขุดเอาขึ้นมาใส่ข้างทางนะครับคือต้องขุดใส่รถดำนะครับและเอาไปเทไว้อีกหม่องนึง เพิ่นกะจ้างรถแมคโครน้อยอีกคันนึงนะครับเป็นล้อยางนะครับ มาขุดมาเอาดินตรงที่ไปเทนั่น กองขึ้นนะครับ ขั้นนี้ส่วนขั้นนี้ก็ เสาะเอาท่อออกนะครับ4ท่อนะครับ ขนาดสีอยู่ประมาณท่อละ6 เมตร หรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับ ผมก็บ่ออกมาบ่ได้ออกมางานนอกโดนแล้วนะครับ งานลักษณะนี้นะครับบ่ได้มาโดนแล้วนะครับ นี่นะครับ
ไม่ได้ไปกินเขาเลย
ครับ เหลือแค่นี้นะครับจะเสร็จแล้วครับโทรหาป้าปานะครับเกาหลีด่วนนะครับ <laughs> จะเสร็จแล้วนะครับคือประกอบนี่เสร็จคือถมก็คือจบแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้บ่เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเขาก็สิบ่ทันได้กินแล้วครับบาดนี้ โอ้ยเนาะ ไปทางได้แล้วลูกพี่แม่หายางมาพันแม่
เหี่ยวไป
อันนี้เป็นท่อน้ำเสียครับรู้แล้วครับนี่ตัวนี้เป็นท่อน้ำเสียนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เป็นท่อน้ำประปานะครับ
มาทำท่อน้ำเสีย เดี๋ยวทำน้ำประปาเสีย
โอ้ยนอ น้ำประปาแตกแล้วครับ เพิ่นให้ตัดท่อต่อนะครับท่อมันอยู่ลืมขึ้นนะครับเพิ่นเปิดก่อนนะครับเปิดเข้าไป ปาดเข้าไปพระท่านได้ถึงท่อน้ำประปานะครับพี่น้อง ผมก็ตามทันทีครับจวดทันทีเลยน้ำพุ่งจากเลยนะครับ เพิ่นสิไปเอาหยังมาพันบ่ฮู้นะครับ มา กับข้าวเที่ยงครับ ไม่เป็นกับข้าวเที่ยงครับกับข้าวบ่ายโมงครับตอนนี้ บ่าย 1 โมงนะครับกินข้าว เอา ขึ้นแน่นแท้ โอ้ มันนอกครับ มันนอกมันนอก ห่มกับผมมีหรอกครับกินตากแดดนี่ละเขาก็ได้ สาลายครับเนี่ย นะครับหลังจากเฮ็ดอันท่อเพิ่นแตกนะครับ <laughs> ถแก้สิไปเอาผ้ายางมาให้พันอีกนะครับเอายางในรถนะครับมาพันไว้อีกนะครับรอบที่3นะครับ <laughs> มาพี่น้องกินข้าวบ่ายโมง ครับงานสบายแต่ว่าหันว่าเป็นเวลา ครับ มาสองคนครับเกาหลี 3-4 คนนะครับขับแมคโครผู้หนึ่งขับรถหกล้อผู้หนึ่ง รถแมคโครสองคันเอาผิด ไม่ยังเลยนี่ กินข้าวเสร็จกับบ่าย โมงนะครับโมงกว่าๆนะครับ เป็นบ้านเก่านะครับพี่น้องครับ บ้านเก่านะครับจังบ้านหลังนี้ก็เห็นแค่ย่ายนะครับย่าย อายุหลายแล้วครับ70-80แล้วครับอยู่ผู้เดียวนะครับ หรือเพิ่นมีลูกหลานอยู่นำผมก็บ่มั่นใจนะครับพี่น้อง หมู่บ้าน นะครับ ว่าพื้นงานนะครับ งานพ่อเฮ็ดบ่บัดนี้ งานกะ ถ้าบ่ตีเรื่องเวลานะครับพี่น้อง ถ้าบ่ตีเรื่องเวลากะผมก็ว่า พ่อเฮ็ดนะครับ พ่อเฮ็ด เพราะว่างานก็บ่ได้หนักนะครับแต่ว่ามันบ่เปลี่ยนเวลาพี่น้อง นะครับบ่เปลี่ยนเวลา คือเฮ็ดไปกะจนแล้วนะครับ คือผมเฮ็ดไปกะบ่มีเวลาพักแต่ว่าก็นั่งถ่างานถ่ารถถ่าหยังนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้กำลังกบดินนะครับพี่น้อง นะครับ กบดินเสร็จก็แม่นกลับนะครับพี่น้องเก็บของหลักคือกลับนะครับ สำนั่นนะครับพี่น้อง เร็วๆนะเร็วๆนะสิกลับบ้านหัวหน้า นั่นยังแถวร่อนบอก นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ว่าดินหันบ่หันมานะครับดินบ่หันมาถมเสร็จนี่ก็คือเสร็จแล้วครับพี่น้อง
เรายังได้
ฮะ
รอตรงใกล้
เดี๋ยว
นะ
เอาไม้ไปรถ พวกไปรถ ไปเก็บเอาของครับพี่น้อง นะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ครับงานเสร็จแล้วนะครับพี่น้องเก็บท่อเก็บเศษท่อขึ้นรถแล้วนะครับ ไปขนท่อลงก็คือจะได้กลับแล้วครับบัตรแค่นี้ จะกลับแล้วครับพี่น้อง เอาท่อเอาหยังไปลงกะเสร็จครับ ตอนนี้ก็3 โมง 3 โมงครึ่งพอดีครับ ไป งานสบาย แต่ว่าไม่มีเวลาพัก นะครับ เอาอีกหลายมือครับนะใครสนใจก็ติดต่อ เต่าแกอยู่ทอกสั้นมากนะครับนะ เอาอีกหลายมือนะครับพี่น้อง นะครับงาน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนขอลากันเพียงสำนีนะครับพี่น้อง ถ้าถือใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้แน่เนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ